เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องบรูโตและนารูโตทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง998 Channel พาร์ทของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำ อาวุธทั้งหมดที่โฮคาเงะทั้ง7รุ่นเนี่ยเคยใช้นะครับผมแต่ต้องขอทําข้อตกลงกับเพื่อนๆไว้ก่อนว่าผมจะไม่พูดถึงคูไนแล้วก็ดาวกระจายนะครับเพราะว่านั่นมันก็เป็นอาวุธพื้นฐานที่นินจาทุกคนเนี่ยยอมที่จะต้องใช้อยู่แล้วแล้วก็ต้องใช้เป็นด้วยนะครับเพราะว่าในโรงเรียนนินจาเนี่ยก็ต้องมีการสอนเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับหรือไม่ก็กกนินจายุก่อนๆเนี่ยเขาก็ใช้กันอยู่แล้วนะครับแต่เราจะมาพูดถึงอาวุธที่แตกต่างไปจากพวก คู่นแล้วก็ดาวกระจายนะครับผมแต่ถ้าหัวคงเงี้คนไหนที่ใช้คู่ในเป็นอาวุธหลักนะครับเราก็จะพูดด้วยนะครับผมแล้วก็หกัางเงี้ที่ไม่ได้ใช้อาวุธอะไรเลยแต่ใช้การอัญเชิญสัตว์ออกมาเป็นอาวุธเนี่ยเราก็จะพูดด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นอาวุธของเขานะครับผมก็คือเราจะพูดในส่วนของอาวุธ ทั้งหมดเลยนะครับที่ไม่ใช่ในรูปแบบของคาถานินจานนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ซับสไคร์เพื่อเป็นกําลังใจให้ผมนั้นทําคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วถ้ากดกันแล้วเนี่ย ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากโฮคาเงะรุ่นที่1อย่างเซนจูฮาชิรามะกันก่อนเลยสําหรับฮาชิรามะนะครับก็เป็นโฮคาเงะรุ่นแรกแต่ก่อนที่จะเป็นโฮคาเงะเนี่ยเขาก็ได้จับอาวุธมามากมายก็จะเริ่มจากตอนเด็กนะครับสาหรับฮาชิรามะในตอนเด็กเนี่ยก็ได้จับดาบนะครับผมในตอนที่สู้กับมาดาระในสนามรบนั่นเองนะครับแต่พอ โตขึ้นมานะครับเขาก็เปลี่ยนจากดามเนี่ยกลายเป็นม้วนคัมภีรใหญ่ๆถ้าใครยังจำกันได้เนี่ยในตอนที่ฮาชิรมะเนี่ยเล่าเรื่องอดีตให้กับซาสึเกะฟังก็จะเห็นว่าฮาชิรมาเนี่ยถือม้วนคัมภีรใหญ่ๆนะครับซึ่งในม้วนนั้นเนี่ยมันมีทั้งอาวุธแบบโคตรเยอะเลยแบบเหมือนเป็นคลังแสงของฮาชิรมะเลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็ยังมีอาวุธที่ฮาชิรมาเนี่ย ใช้ติดมืออยู่เป็นประจำอยู่ในม้วนคัมภีร์นั้นด้วยนะครับนั่นก็คือดาบยาวของฮาชิรามะนั่นเองนะครับซึ่งฮาชิรามะใช้ดาบนี้นะครับสู้กับมาดาระในตอนที่มาดะระเนี่ยคิดจะมาถลม่มคโนฮานะครับที่มาดาระเนี่ยเอาเก้าหางมาด้วยนะครับก็จะเห็นว่าฮาชิรามะใช้ดาบนี้เนี่ยเข้าปะทะกับมาดาระซึ่งตัวของมาดะระเองเนี่ยก็ใช้พัดของเขานะครับพัดท,ที่เขาใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยเข้าปะทะกับฮาชิรามะเหมือนกันนะครับแล้วก็ อาวุธของฮาชิร์มาเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ดาบยาวนะครับเพราะว่ายังมีประตูลาโชมอน5ชั้นอีกด้วยประตูลาโชมอนก็คือประตูที่โอโรเนี่ยมันใช้ในตอนที่สู้กับนารูโตะที่ตอนนั้นเนี่ยนารูโตะกำลังที่จะปล่อยบอลสัตว์ถางใส่มันนะครับมันก็ใช้ประตูลาโชมอนเนี่แหละเปิดขึ้นมานะครับผมแต่โอโรเนี่ยมันใช้ได้แค่3ชั้นเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ซาคอนอุคอนก็ใช้ได้นะแต่พวกนั้นเนี่ยมันใช้ได้แค่ชั้นเดียวแต่ฮาชิร์มะของเราเนี่ยใช้ได้ถึง ห้าชั้นเลยทีเดียวนะครับผมก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งอาวุธของฮาชิร์มะเหมือนกันที่มีการป้องกันที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วที่ผมหยิบมาเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นในส่วนของวัตถุนะครับมันไม่ได้เป็นวิชานินจานะครับผมมันอาจจะเป็นกระถาอัญเชิญนะครับแต่มันไม่ได้ออกมาเป็นรูปแบบของวิชานินจานะครับมันออกมาเป็นรูปแบบของวัตถุเลยเอามาด้วยนั่นเองนะครับงั้นเราก็ไปต่อที่คนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับสําหรับคนต่อไปก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าเป็นเซนจูโทบิลามะนะครับน้องชายของ ฮาชิลมามะนั่นเองนะครับเขาก็ได้เป็นหอกาเงรุ่นที่2อ,อย่างที่ทุกคนเนี่ยได้ติดตามกันมานะครับสำหรับอาวุธที่โทบิละมะเคยใช้นะครับก็ในวัยเด็กก็จะเป็นดาบปกติเหมือนฮาชิลมามะเลยนะครับในตอนเด็กเนี่ยที่โทบิละมะปะทะกับอิซุนะในวัยเด็กเนี่ยเขาก็ใช้ดาบกันทั้งคู่เลยนะในตอนโตขึ้นมานะครับโทบิละมะก็ยังคงใช้ดาบอยู่แล้วก็ ควบคู่ใช้คุ่นในไปด้วยนะครับเพราะว่าคุ่นในของโทบิลมาเนี่ยก็จะสลักอัขระที่จะใช้เทพสายฟ้าเหินหรือว่าเทพอัศนีนั่นเองนะครับผมก็เลยต้องใช้ควบคู่ไปด้วยทั้งดาบแล้วก็คูนในที่สลักอัขระไว้นะครับผมแล้วก็อาวุธชิ้นต่อไปของโทบิลมะที่คาดว่า น่าจะเป็นของโทบิลามาน,นะครับผมนั่นก็คือดาบแสงสายฟ้านั่นเองนะครับก็จะปรากฏขึ้นมาในตอนนารูโตะนินจาจอมกระถานนะครับในตอนนารูโตะเด็กๆนั่นเองในตอนที่105มั้งหรือว่า106นี่แหละจําไม่ได้ลองไปหาดูกันนะครับก็ในข้อมูลที่ผมหามานะครับเขาบอกว่าดาบแสงสายฟ้าเนี่ยเป็นของโทบิลามาน,นะครับผมแต่ก็โดนขโมยไปโดยอินาเตะหรือว่าน้องชายของคิบิกิที่เป็นหัวหน้าหน่วยซ สอบส่วนลับนะครับผมก็ถ้าใครยังจํากันได้เขาก็มาเป็นผู้คุมสอบรอบแรกของพวกนาูโตะด้วยนะครับผมก็โดนขโมยไปและสุดท้ายแล้วเนี่ยก็โดนนาูโตะทาลายไปนั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยไม่น่าจะมีอยู่แล้วนะครับสาหรับ ดาบแสงสายฟ้านะครับแต่ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นอาวุธของรุ่นที่2เหมือนกันนะครับผมก็เลยหยิบมาด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่คนต่อไปเลยดีกว่านั่นก็คือโอคัเงะรุ่นที่3หรือว่าซาลุโทบิฮิรุเซ็นนั่นเองนะครับผมก็ถ้าจะพูดถึงอาวุธของฮิรุเซ็นหรือว่าโอคัเงะรุ่นที่3ของเราเนี่ยต้องใช้กระถาอันเชิญราชาวานอนเอนมะขึ้นมาก่อนนะครับผมแล้วก็ถึงจะแปลงร่างเป็นกระบองเหล็กไหลกายสิทธิ์ได้นะครับนั่นถึงจะเรียกว่า อาวุธของรุ่นที่3อย่างแท้จริงนะครับก็สําหรับกระบองเหล็กไหลกยะสิทธิ์ของรุ่นที่3เนี่ยที่ถูกแปงลงร่างมาจากเอ็นมาร์นะครับผมก็มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากสามารถบวกกับดาบพุธนางนิของโอโรเนี่ยได้แบบสบายๆเลยแต่เอ็นมาร์ก็บอกว่าถึงจะเป็นเหล็กไหลเนี่ยแต่ก็เจ็บเป็นเหมือนกันนะครับแต่ด้วยความแข็งแกร่งขนาดนี้นะครับ สามารถตัดต้นไม้ของรุ่นที่หหรือว่าวิชาไม้ของรุ่นที่1ได้เลยแล้วก็ต้นไม้เทพเจ้าเองก็สามารถตัดได้นะครับผมแล้วก็ยังสามารถยืดและหดได้เหมือนกระบองงูกุลอีกด้วยนะครับสามารถยืดกระแทก9ก้าหางและดัน9ก้าหางเนี่ยออกจากหมู่บ้านได้เลยนะครับในตอนที่โอบิโตเนี่ยอัญเชิญ9ก้าหางมาบุกถล่มโคโนฮานั่นเองโฮคางเงะรุ่นที่3ของเราเนี่ยก็ใช้กระบองเหล็กไหลนี่แหละยืดกระแทก9ก้าหางและดันออกไปไกลเลยนะครับผมก็ถือว่า เป็นกระบองที่แข่งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับผมแล้วก็อาวุธชิ้นต่อไปของรุ่นที่3ก็คือดาวกระจายยักษ์นั่นเองนะครับผมก็ใช้ในตอนสู้กับโอบิโตแล้วในตอนนั้นเองนะครับตัวของโอบิโตเนี่ยก็เป็นร่างสถิตข,ของ10บห่างแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ดาวกระจายยักษ์ ที่รุ่นที่3มเรียกออกมาเนี่ยมันคล้คายๆกับพาเหมือนกับอาวุธในคัมภี์ของโฮคังเงะรุ่นที่1อย่างฮาชิรามะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาให้ดูแล้วก็ส<ต>ังเกตการเอาเองแล้วกันนะครับว่ามันเหมือนกันขนาดไหนเพราะว่าในตอนที่รุ่นที่3มเรียกออกมาเนี่ยก็เรียกออกมาในรูปแบบของอาถาอัญเชิญเหมือนกัน รุ่นที่1เองก็เรียกออกมาแบบเดียวกันนะครับผมก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นอันเดียวกันหรือเปล่าแต่ผมไม่ได้รับประกันนะครับว่ามันเป็นอันเดียวกันนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมาชี้วัดว่ามันเป็นอันเดียวกันก็ให้เพื่อนๆื่อนสังเกตเอาเองแล้วกันแต่ถึงจะเป็นอันเดียวกันหรือไม่ได้เป็นอันเดียวกันนะครับในตอนนี้เนี่ยมันก็ถูกโอบิโตะทำลายแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยรุ่นที่3ก็ปาไปใส่โอบิโตะแล้วก็ได้ใช้กระถาแยกเงาดาวกระจายนะครับโอบิโตะเองเนี่ยก็ทำลายหมดเลยนะครับผมก็ถือว่า ในปัจจุบันนี้เนี่ยดาวกระจายอันนี้เนี่ยไม่ได้มีอยู่แล้วนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่โฮคาเงะรุ่นที่4อย่างมินโตะหรือว่านามิคาเซะมินโตะกันเลยดีกว่า มินาโตะเนี่ยอาวุธที่เขาใช้น่าจะมีอันเดียวนั่นก็คือคุณนายแบบพิเศษของเขานะครับที่มี3ง่ามนั่นเองเหมือนหอกของโยมทูตเลยนะครับก็จะเป็นคุณนายแบบพิเศษที่มินาโตะเนี่ยใช้คนเดียวมั้งในเรื่องของนารุโตะนะครับผมก็จะมี3ง่ามแล้วก็ด้ามเนี่ยก็จะสลักอักขาลาดที่ไว้ใช้กับวิชาเทพสายฟ้าเหินของมินาโตะไว้ด้วยนะครับผมก็ใช้ในหลายๆโอกาสไม่ว่าจะในสู้กับโอบิโตะก็ใช้นะครับแล้วก็ สู้กับเอหรือว่าไรคังเงรุนที่4เนี่ยเขาก็ใช้คุณนายอันนี้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นคุณนายที่เรียกได้ว่าเป็นอาวุธประจํากายของโฮคังเงรุนที่4เลยก็ว่าได้นะครับแต่ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าโฮคังเงรุ่นที่4เนี่ยไม่ได้มีแค่อันเดียวหรือว่า2อันนะครับเขามีเป็นโหลเป็นแข่งคือใช้แล้วทิ้งยังได้เลยนะครับสาหรับคุณนายแบบพิเศษของมินาโตะนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยพูดแบบนี้เนี่ยแสดงว่าคุณนายอันนี้มีอันเดียวหรือเปล่าไม่ได้มีอันเดียวนะครับเขามีเป็นโหเป็นเข่งอะ่ะ เป็นลังไงครับผมงั้นเราก็ไปต่อที่โฮคังี้รุ่นที่5อย่างซึนาเดกันบ้างดีกว่านะครับผมก็สําหรับซึนาเดะเนี่ยส่วนตัวไม่เคยเห็นเขาใช้อาวุธอะไรเลยนะครับส่วนตัวเนี่ยก็จะเห็นใช้หมัดแล้วก็ใช้จากกาักรแล้วก็ใช้วิชาของทางการแพทย์เนี่ย สู้ซะส่วนใหญ่นะครับผมก็เลยยกเป็นคาซูยุแล้วกันนะครับคาซูยุนี่ก็ถือว่าเป็นอา,อาวุธของซึนเดะอีกหนึ่งอย่างเลยก็ว่าได้นะครับแต่ไม่ได้เป็นอาวุธในทางของการต่อสู้นะครับแต่เป็นอาวุธในทางการรักษานั่นเองเพราะว่าคาซูยุเนี่ยเป็นเหมือนกับเครื่องไม้เครื่องมือในการรักษาคนเจ็บนะครับเพราะว่าถ้าคาซูยุไปแตะตัวใครเนี่ยก็จะสามารถรักษาแผลให้กับคนคนนั้นได้ซึ่งก็เหมือนกับซึนเดะเนี่ยมารักษาให้เองเลยนะครับก็ถือว่า เป็นอาวุธของซึนาเดะได้เหมือนกันอันนี้ผมก็ยกมาในส่วนความคิดของผมเองนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยเห็นซึนาเดตใช้อาวุธเลยถ้าใครเคยเห็นเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมแล้วผมเนี่ยจะไปอ่านอย่างแน่นอนนะครับผมก็สําหรับซึนาเดะเนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่โฮคังเงะรุ่นที่6อย่างคาตะเคะคาคาชิกันเลยดีกว่านะครับผมสําหรับคาคาชิในวัยเด็กเนี่ยเขาก็ใช้ดาบจักระของพ่อของเขาหรือว่า ของคาจเคสซาคุโมะหรือว่าเขี้ยวสีขาวนั่นเองนะครับแล้วก็ได้ถูกทําลายไปโดยนินจาอีวะงาคุเลสนั่นเองนะครับในตอนที่ไปช่วยรินนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคาคาชิก็เคยใช้ม้วนคัมพีนะครับในการอัญเชิญพวกหมาของเขาเนี่ยออกมาฝึกซ้อมให้กับคีบะนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอาวุธอีกหนึ่งอย่างของคาคาชินะครับผม,ผมก็เพราะว่ามันเป็นในรูปแบบของอุปกรณ์นั่นเองนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่อาวุธอันต่อไปเลยดีกว่า ที่คาคาชิเคยใช้นั่นก็คือดาบสะบั้นคอนั่นเองนะครับในตอนที่เขาได้สู้กับเหล่าสัมภเวสีคืนชีพที่เป็นเจ็ดดาบนินจาของคิริงาคุเลรุ่นก่อนนะครับคาคาชิก็เลยใช้ดาบสะบั้นคอของซาบุสะในการต่อสู้ด้วยนะครับอันนี้ก็นับรวมมาด้วยล้กันนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะน้อยเกินไปสําหรับ คาคาชินะครับผมก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสาหรับของคาคาชินะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่โฮคย์นี้รุ่นที่7หรือว่ารุ่นปัจจุบันนี้กันเลยดีกว่านั่นก็คืออุซึมากินารุโตะนะครับผมก็สําหรับนารุโตะนี่ก็ต้องขออธิบายหน้าปกก่อนเลยนะครับเดี๋ยวคนจะหาว่านารุโตะเนี่ยเป็นสิวหรือเปล่าอะไรดําๆกลมๆอยู่ตรงหน้านารุโตะไม่ใช่สิวนะครับนั่นก็คือลูกแก้วนอกวิถีหรือว่าลูกแก้วหกวิถีนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่า จะเอาอะไรมาเป็นอาวุธของนารูโตะดีเพราะว่านารูโตะเนี่ยก็มีอาวุธก็คือลูกแก้วนอกวิถีนะครับในตอนที่เขาเนี่ยได้รับพลังจากเซียนหูวิถีนะครับเขาก็จะใช้ได้ทั้งกระบองนะครับผมแล้วก็ลูกแก้วเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็เป็นอาวุธที่แข็งแกร่งมากของนารูโตะเลยก็ว่าได้นะครับเพราะไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วหรือกระบองนะครับก็มีความแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับถ้าเป็นกระบองเนี่ยนารูโตะก็สามารถที่จะ ต่อต้านกระถาของมดาระที่ในตอนนั้นเนี่ยมดระเป็นมดาระที่เป็นร่างสถิตของ10หางนะครับผมก็ถือว่าต่อต้านได้เลยทีเดียวแล้วก็สามารถที่จะเอากระบองนั้นเนี่ยไปเสียบเพื่อสกัดกั้นลิมโบของมดาระไว้ได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าแข็งแกร่งมากๆเลยกระบองของนารุโตะนะครับแล้วก็ลูกแก้วเนี่ยก็สามารถป้องกันลูกธนูของซูซานุโอของซาสึกะในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของทั้งสองคนนี้ได้ด้วยนะครับก็ถือว่า แข็งแก่้งอีกเหมือนกันนะครับผมก็สําหรับอาวุธของนารูโตะชิ้นแรกก็จะมีประมาณเท่านี้งั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่ชิ้นต่อไปเลยดีกว่าชิ้นต่อไปเนี่ยก็ไม่เชิงว่าเป็นของนารูโตะนะครับแต่มันเป็นของซาสึเกะนั่นเองในตอนที่สู้กับโมโมชิกิในภาคเดอร์บุ๊คนะครับเราก็จะเห็นว่าในตอนนั้นเนี่ยนารูโตะก็ใช้ดาบของซาสึเกะเนี่ยสู้กับโมโมชิกิด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธนะครับที่นารูโตะเนี่ยเคยใช้ในการต่อสู้นั่นเองนะครับผมแล้วก็อาวุธชิ้นสุดท้ายเลยเนี่ยนั่นก็คือม้วนคัมพีในตอนที่นารูโตะสู้กับเพนนั่นเองนะครับในตอนนั้นเองเนี่ยนารูโตะก็ใช้วิชาเซียนจนหมดแล้วนะครับผมแล้วจําเป็นที่จะต้องเรียกล่างที่กักเก็บพลังงานธรรมชาติอยู่ที่ภูเขาเมียโบคุเนี่ย มาที่โลกของนารูโตะหรือว่ามาที่โคโนฮะนะครับผมก็จําเป็นที่จะต้องใช้คัมภีรเล่มนั้นนะครับแล้วก็ใช้กระถานเชิญย้อนกลับเรียกร่างของนารูโตะมานะครับผมแต่ก็ไม่ได้ทํานะครับเพราะว่านารูโตะเนี่ยกำลังตึงมืออยู่กับเพนจึงได้วานให้ปู่กบหรือว่าปู่เซียนเนี่ยทำให้ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นอาวุธชิ้นหนึ่งของนารูโตะเหมือนกันแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของนารูโตะโดยตรงหรือเปล่าหรือว่า เป็นของจิระยะกันแน่เพราะว่ามันก็เหมือนกับคัมภีร์ที่จิระยะเนี่ยชอบแบกเอาไว้ด้านหลังอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับก็จบไปแล้วนะครับสําหรับคลิปในวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ซับสไครป์เพื่อเป็นกําลังใจให้ผมนะนำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดเนี่ยต้องขออภัยไว้นะคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในพาร์ทหน้าในวันพรุ่งนี้สําหรับวันนี้สวัสดีครับ